คนรักปลาคงชอบหลังปิ๊งไอเดียใหม่กระเป๋าใส่ปลาเป็นเหมือนตู้ปลาเคลื่อนที่ เป็นเรื่องราวที่ฮือฮาอย่างหนักมากเมื่อได้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพกระเป๋าใส่ปลาสุดล้ำที่ภายในกระเป๋านั้นสามารถใส่ปลาตัวเป็นๆได้ สามารถว่ายน้ำได้ พร้อมแคปชั่นว่า ตอนนี้ผมกำลังคิดเกี่ยวกับกระเป๋าปลาที่สามารถพกปลาตัวเป็นๆได้ ซึ่งกระเป๋าใส่ปลานี้มีความยาวอยู่ที่ 28.5 เซนติเมตร สูง 9 เซนติเมตร อาจดูขนาดใหญ่และมีน้ำหนักสำหรับหลายๆ คน แต่ในเรื่องนี้กำลังอยู่ในการพัฒนาว่าอาจมีการเปลี่ยนแปลงให้มีน้ำหนักที่เบาขึ้น โดยเขาได้ออกมาเปิดเผยว่าได้เดินทางไปตลาดปลาอยู่หลายครั้งเพื่อซื้อปลาตัวเป็นๆมาทดลองใส่กระเป๋าใบนี้ โดยวัตถุประสงค์หลักของกระเป๋าใบนี้มีไว้เพื่อเก็บรักษาคุณภาพสดของปลา ก่อนที่เราจะนำมันไปขึ้นเขียงเพื่อปรุงเมนูต่างๆ อย่างไรก็ตามผู้คนต่างมากต่างก็มองว่าเป็นไอเดียที่ดี เพราะสามารถพาปลาออกไปเดินเล่นได้อีกด้วย